เอาละยังไงงานนี้ฮาวรับเป็นไปไม่ได้อีซักจะร่วมทัวร์สาลิกาในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าเหตุผลส่วนตัวอลีสซง เบ็คเกอร์ถอนตัวจากแคมป์ลิเวอร์พูลที่ญี่ปุ่นนะ โกนาเต้เตือนหงส์ซีซั่นใหม่หินก่อนเดิมแม้ว่าเพิ่งซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกมาก็ตามที เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางฝั่งมุนเรอร์หนุนเวียดประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลปฏิเสธความเป็นไปได้ที่อเล็กซานเดอร์อิซักจะได้มาทัวร์เอเชียกับทีมและก็ยอมรับบอกว่าสโมสรต้องการผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเร่งด่วนโดยอิซักเองก็ไม่ได้อยู่ในทีมนิวคาสเซิลชุดปริซันที่สิงคโปร์และก็เกาหลีใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและก็พลาดเกมที่แพ้เชลติกไป 0-4 ท่ามกลางข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยตอนแรกเองสาริกาดงก็อ้างว่าเขามีปัญหาการบาดเจ็บที่ต้นขาซึ่งเป็นสาเหตุที่อิซักไม่ได้ลงเล่นแต่ว่าต่อมาก็ปรากฏว่ากองหน้าชาวสวีเดนก็ได้แจ้งกับพนักงานสโมสรถึงความต้องการจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยอิซักเป็นเป้าหมายของฝั่งลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้หลังจากที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สอบถามเกี่ยวกับกองหน้ารายนี้ที่เกิดขึ้น หลังจากทางด้านของเกมแพ้อาร์เซนอลที่สิงคโปร์ฮาวถูกถามว่าอิซักมีโอกาสจะได้ร่วมทัวร์เกาหลีใต้ในครั้งนี้หรือไม่และเขาก็ตอบว่าไม่นะนี่คือความผิดหวังครั้งล่าสุดในตลาดซื้อขายสำหรับนิวคาสเซิลซึ่งพลาดเป้าหมายสำคัญอย่างอูโกเอกิติเก้และก็เจมส์แทรฟฟอร์ดที่ย้ายไปที่ลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามลำดับขณะเดียวกันพวกนั้นเขายังประสบกับปัญหาในการคว้าตัวโยอันวิซ่ากองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดกันอีกด้วยหลังจากเกมปริซันที่แพ้อาร์เซนอลไป 2-3 เมื่อถูกถามว่านิวคาสเซิลจะไปต้องเสริมแนวรุกในครั้งนี้หรือไม่ฮาวตอบว่าแน่นอนเราไม่ได้หลอกตนเองเรารู้ดีว่าเรา ดึงแค่นักเตะใหม่เข้ามาเรารู้เรื่องนี้มานานแล้วโดยช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราได้ทำทุกอย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรอะไรได้บ้างในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อ The Atlantic สื่อกีฬารายหนึ่งระบุว่าอลีสซง เบ็คเกอร์นายด่านลิเวอร์พูลเดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวที่ญี่ปุ่นแบบกระทันหันด้วยเหตุผลส่วนตัวแต่เชื่อว่าเขาจะกลับไปรวมตัวกับทีมเมื่อหงส์แดงเดินทางกลับที่อังกฤษโดยอลีสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลเดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวในช่วงปริซันของทีมที่ประเทศญี่ปุ่นแบบกระทันหันด้วยเหตุผลส่วนตัวตามการรายงานข่าวของ The Atlantic สื่อกีฬาชื่อดังที่เกิดขึ้น โดยไม่มีการแจกแจงรายละเอียดว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ โดยที่แน่นอนก็คืออลิซงไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลมีคิวเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ แต่คาดการณ์กันว่าเขาจะกลับมารวมตัวกันกับทีมในการซ้อมมื้อแรก เมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลเดินทางกลับถึงประเทศอังกฤษ อะไรยังไงเมื่ออิบราฮิมา โกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลเชื่อว่าฤดูกาล 2025 กำลังจะมาถึงแล้วจะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากยิ่งขึ้นสำหรับทีมตนฐานะที่เป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกปัจจุบันลิเวอร์พูลกำลังทัวร์ปริสั้นที่ประเทศญี่ปุ่นโดยมีคิวดวลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันพุธที่ 30 กรกฎาคมโดยฤดูกาลที่แล้วเราเองกลับมาพร้อมกับผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เน่ สล็อตเขามีความคิดที่ดีเป็นอย่างมากและเขาเองก็บอกกับเราตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลแล้วว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเราเองก็แค่ทำตามที่เขาพูดนะและก็ท้าทายที่สุดแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อสโมสรในครั้งนี้ผมคิดว่าฤดูกาลใหม่จะยากยิ่งขึ้นเราจำเป็นจะต้องลืมฤดูกาลที่แล้วแต่เราจำเป็นจะต้องนำสิ่งดีในฤดูกาลที่แล้วมาด้วยเรื่องแย่ๆก็เช่นเดียวกันฤดูกาลก่อนเนี่ยเราเป็นแชมป์แต่ตอนนี้มันจบไปแล้วเราต้องลุยกันใหม่และก็พยายามทำให้ดีกว่าเดิมในฤดูกาลก่อนนั่นแหละที่ว่าทำไมช่วงปริสั้นถึงมีความสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผมรู้ดีว่ามันยากมากเลยนะสำหรับทุกคนแต่เราเองนั้นจำเป็นจะต้องซ้อมให้หนักเข้าไว้แบบนี้นั่นแหละครับเพื่อจะให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ประกันหลังร่างใหญ่วัย 26 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวทางนี้ลิเวอร์พูล ป้องกันตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษไม่ได้เลยนับตั้งแต่ปี 1984 ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้โทมัสมุลเลอร์สนับสนุนฟลอเรียนเวียตให้กับประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลหลังจากที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนและก็ย้ำอย่าตัดสินกันที่ราคาค่าตัวผมคิดว่าฟลอเรียนเวียตเองนั้นสามารถเล่นทุกที่เพราะเขาไม่เพียงแต่ว่าเป็นนักฟุตบอลที่ดีเท่านั้นแต่ยังคงเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากอีกด้วยในความคิดของผมเรื่องของสภาพจิตใจยังแข็งแกร่งอีกด้วยโดยความคาดหวังมันสูงมากเลยนะแต่ว่าค่าตัว150ล้านยูโรมันแค่ตัวเลขที่ถูกสมมุติขึ้นมาดังนั้นมันเป็นแค่ตัวเลขระหว่างสโมสรเท่านั้นเงินจำนวน150ล้านยูโรคุณอาจจะซื้อเนย์ม่าร์ไม่ได้สุดท้ายแล้วเราเองก็ไม่ควรตัดสินใครจากป้ายราคาเพียงแค่อย่างเดียวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ บางทีเราหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวเพราะเกมมันแตกต่างแต่ในท้ายที่สุดแล้วนักเตะเยอรมนีที่ผมเจอตลอดอาชีพการค้าแข้งที่ย้ายมาพรีเมียร์ลีกต่างก็ปรับตัวได้ดีเสมอพวกเขาเองเก่งขึ้นอีกด้วยดังนั้นบางทีที่นี่อาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจที่ดีในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ อะไรยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่งริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาลิเวอร์พูลระเบิดฟอร์มตลาดซื้อขาย 7 นักเตะรวมแล้วกว่า 178 ล้านปอนด์นำมาโดยบริดิอาชย้ายซบบาเยิร์นควันซ่าควันคาวันโยก็โดนปล่อยเรียบรับทรัพย์บานเบอร์รับในซัมเมอร์ 2025 โดยหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเป็นอีกรายที่เตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนมาครองเป็นผลสำเร็จซัมเมอร์นี้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีความเคลื่อนไหว ตลาดนักเตะอย่างคึกคักทั้งขาเข้าและก็ขาออกที่เกิดขึ้น โดยแม้ถึงขนาดนี้ทีมดังของทีมแอนฟิลด์จะทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่แบบมือเติบก็ว่าได้ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็สามารถจะขายพ่อค้าแข้งออกไปในครั้งนี้ได้ด้วยค่าตัวที่เรียกว่าน่าอิจฉา ฉะนั้นแล้วเราจะไปดูกันว่าริชาร์ด ฮิลผู้อำนวยการการกีฬาของเรดแม็กชีนซึ่งเข้ามารับงานกับสโมสรตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ขายนักเตะคนไหนออกไปบ้าง และก็ทำให้สโมสรได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่กันแน่ เริ่มกันที่ฟาบิชิโอ คาวันโยจำนวน 27 ล้านปอนด์โดยลิเวอร์พูลดาวรุ่งโปรตุเกสเองนะฮะ ก็มาจากฟูแล่มในปี 2022 โดยค่าตัว 7.7 ล้านปอนด์ แต่ว่าเขาไม่สามารถจะคว้าตำแหน่งในทีมตัวจริงของโรแอนฟิลด์ได้ หลังผ่านไป1ซีซั่นหงแดงลิเวอร์พูลก็ส่งคาวันโยให้กับแอร์แบร์ไลซิกยืมตัว แต่จากการลงเล่น 15 นัดในทุกรายการกับของทางด้านของลีกเมืองไส้กรอก เขายิงประตูไม่ได้เลย และก็ถูกยกเลิกสัญญากลางคันในช่วงเดือนมกราคม คามันโยย้ายไปที่เรียกว่าเล่นให้กับฮักสโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพต่อทันที และก็มีผลงานที่น่าประทับใจ โดยสอยตาข่ายได้มากถึง 9 เม็ดจากทั้งหมด 20 นัด แต่ไม่ดีพอที่ทำให้ตนเองนั้นมีตำแหน่งในทีมในเครื่องจักรสีแดงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 2 เซฟวันเดอร์เบิร์ก 20 ล้านปอนด์กองหลังดัชถูกฉุดมาจากชโวฟในมิถุนายนปี 2019 ด้วยค่าตัวที่สามารถพุ่งขึ้นเป็น 4.4 เท่านะฮะ รวมแล้วดาวเตะไว้สัปดาห์นี้ได้ลงเล่นเฉพาะเกมฟุตบอลถ้วยรวมแล้ว 4 นัด และก็ย้ายขาดไปร่วมทีมเบรนฟอร์ดเช่นกัน เมื่อซัมเมอร์ก่อน หลังถูกทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลส่งให้เปรสตัน ชาเก้และก็ไมค์ยืมตัว ที่สุดแล้วฟรันเดอร์เบิร์กเองก็อำลาด้วยค่าตัวที่หงแดงลิเวอร์พูลได้กำไรอีกตามเคย โดยตัวนักเตะลงเล่นให้กับเดอร์บี้ไปทั้งสิ้น 31 นัดในลีก รวมทุกรายการทั้งสิ้น 35 นัดที่เกิดขึ้น ต่อมาจะเป็นแนทฟิลิปนะฮะ โดย 3 ล้านปอนด์ฐานะเด็กปั้นของสโมสรฟิลิปนะฮะผมกระโดดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้ในช่วงปี 2019 แน่นอนว่าเขาถูกปล่อยออกไปแบบยืมตัวทันที เพื่อจะให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสตุตการ์ดและต่อด้วยอีกหลายทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งบรอดมัธ เชลติก คาร์ดิฟ และก็ดาร์บี้ รวมแล้วกองหลังไว้18ปีรายนี้ลงเล่นให้กับหงแดงแค่ 29 นัดในทุกรายการ ตลอดระยะเวลา 6 ปีก่อนจะเซ็นสัญญากับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมระดับแชมเปี้ยนชิพหมาดๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อมาก็จะเป็นด้านของฝั่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ 8 ล้านปอนด์อันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียแบ็คขวาแบบที่ไม่มีค่าตัว เนื่องจากว่าเขาปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ และก็มีแผนในการย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริด และเผอิญว่าฟีฟ่าหันมาระเบิดศึกฟุตบอลสโมสรโลกเวอร์ชั่นใหม่ช่วงกลางปี และหลายทางชุดขาวก็แก้กระหายนะฮะสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมบูก่อนที่เขาจะหมดสัญญากับหงแดงลิเวอร์พูลโดยเหตุนี้ทีมจากลาลิก้าตัดสินใจคว้าอเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนหมดสัญญากับต้นสังกัดในขณะนี้ ต่อมาก็จะเป็นเควินเคเรเฮอร์ 20 ล้านปอนด์เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เคเรเฮอร์ไม่อาจจะบังอาจเป็นนายทวารมือหนึ่งของสโมสรได้ เนื่องจากว่ามีอลิสซงขวางทางเขาเท่านั้นยังไม่พอซัมเมอร์นี้จอร์จี้มามาร์ดาชวิลีย้ายมาจากบาเลนเซียอย่างเป็นทางการทำให้เด็กปั้นของทีมแอนฟิลด์ไม่ขอรับตัวสำรองอีกต่อไปท้ายที่สุดแล้วก็มือกาวทีมชาติไอร์แลนด์ไว้ฉกไปรายนี้ ก็เป็นอีกรายที่บอกลาลิเวอร์พูลไป ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นจอร์เดลคอนซา 35 ล้านปอนด์ถือเป็นดีลชวนให้น่าประหลาดใจไม่น้อยที่ลิเวอร์พูลขายคอนซาทิ้งไปทั้งที่กองหลังเด็กปั้นส่อแววมีอนาคตสดใส รวมทั้งสิ้นดาวเตะวัย2ปีรายนี้ลงเล่นกับเรดแม็กชีน 58 นัด โดยเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 13 นัด เมื่อช่วงซีซั่นก่อน ซึ่งเขาก็ได้แชมป์กับสโมสรในครั้งนี้ไปด้วยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ